ขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านทางคุณสะอาดนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาเกลือนะครับ วันนี้ก็นำ นะครับแล้วก็สมาชิกอบตนะครับท่านครับ
ณีเรายังคงอนุรักษ์และสืบสานไว้จากรุ่นสู่รุ่นนะคะเพื่อให้เป็น ท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านข้าราชการที่โยกย้ายสลับผลัดเปลี่ยนกันไปหลายๆท่านไม่ใช่ชาวจังหวัดสมุทรปราการที่แท้ทรูนะคะดังนั้นเรา
โบกมือที่ด้านข้างที่กล้องได้นะคะ
ท่านรองนายกทั้งสองท่านก็ร่วมด้วยครับท่านชวลิตคำสอนนะครับท่านสสนะครับสมาชิกนะครับทางองค์การจะบอกว่าท้องที่ต่างๆตั้งแต่พระป่าพระสมุทรเจดีย์คลองบางปะกดแล้วก็บ้านของพระนาเกลือ
บริหารสมาชิกสภาจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งเลยค่ะที่ได้ให้เกียรติกับงานในวันนี้มากันอย่างคับคั่งและที่สำคัญแต่งตัวสวยงามมาในธีมเลยเดี๋ยวรอฝ่ายช่างภาพส่วนตัวของเราส่งภาพมารายงานว่าด้านหน้าขบวนนั้นมีใครบ้างหลักๆและเห็นแล้วเดินนำลิ่วเลยก็คือท่านสุภมิตรชินศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการค่ะรวมถึงท่านรองผู้ว่าด้วยนะคะแล้วก็จะมีทางด้านของท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลค่ะจังหวัดสมุทรปราการท่านสุชายสองแก้วท่านพัชรพลไผ่พันธ์ค่ะผู้พิพากษาหัวหน้าศาลแขวงสมุทรปราการและท่านผกากรองศรีทองสุขผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสมุทรปราการนะคะอีกหนึ่งท่านที่โอ้โหพยายามเดินเต็มที่นะคะเพิ่งมารับตำแหน่งค่ะขออนุญาตเอ่ยแสดงความยินดีกับท่านด้วยและยินดีต้อนรับท่านพลตำรวจตรีวิชิตบุญชินวุฒิกุลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ครับ เพิ่งมาใหม่ๆเลยนะครับ
หมาดๆเลยค่ะหมาดๆ
เพิ่งได้ที่มาครับ ส่วนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนำโดยนะครับท่านนันทิดาแก้วบัวสายนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการและ คุณพลธิดาอัศวะเหมประธานเครือข่ายอสม
ตอน เริ่มออก เดินแห่นะครับก็จะแห่รอบ องค์พระสมุทรเจดีย์แห่ ด้านนอกของกำแพงนะครับ ตรงต้นต้น ต้นต้นแถวแห่ของพระแดงนี่คนคนจะเยอะครับ ตรงต้นต้นนี่ผืนผืนจะใหญ่ ตรงผืนใหญ่นี่จะ ยาวประมาณ ห้าสิบเก้าเมตรนะครับแล้วก็จะมีหางต่อออกไป
ที่มาร่วมมากมายนะคะในขบวน เห็นอยู่ที่เก้าอี้ตอนนี้นะคะก็จะมีทางด้านของท่านอนัญญาสุวรรณบุตรค่ะนายกเทศมนตรีตำบลท่าภาษาซึ่งท่านก็ไปเดินเป็นเพื่อนกับภรรยาค่ะนายกอบตบ้านคลองสวนท่านชาตรีเอี่ยมสะอาดนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาเกลือค่ะ พิธีกรก็พูดแบบสับแหลกไปเลยนะคะตอนนี้เรากำลังเพิ่งจะถึงหันมาอีกทีนึงโอ้เพิ่งจะถึงท้ายขบวนค่ะเนี่ยค่ะ
ยังไม่หมดขบวนครับก็อย่างที่แจ้งกันไปแล้วให้ทราบนะครับว่าความยาวของผ้าแดงนี่คือห้าสิบเก้าเมตรแต่ผ้าแดงชายที่ต่อถึงสามสายด้วยกันเนี่ยไม่ทราบแล้วคนก็ล้นหลามเต็มจนถึงชายผ้าแดงที่เราต่อไว้นะครับก็
นี่หันมาค่ะพึบภาพค่ะท่านสมาชิกสภาอบจดิฉันไปหมดเลยนะคะ
ไปหมดครับ ส่วนราชการทุกภาคส่วนพ่อค้าประชาชนเมื่อกี้ยืนกันนั่งถึงต้องยืนกันตอนนี้เก้าอี้ว่างไปเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ กราบขอบพระคุณกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ประชาสัมพันธ์ให้กับทุกๆหน่วยงานนะคะ ค่ะทางด้านของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการค่ะวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรปราการค่ะเมื่อวานก็จะมีท่านสรรพสามิตจังหวัดสมุทรปราการมาด้วยนะคะพื้นที่เขตหนึ่งนะคะ ตอนนี้มีการ ไลฟ์ผ่านเพจประชาสัมพันธ์จังหวัด หลักๆละที่เราเห็นรู้จักหนึ่งเพจก่อนนะคะแล้วก็เพจที่ภูมิเมื่อกี้ภาพสวยๆไม่แน่ใจว่าวันนี้มาบินโดรนด้วยหรือเปล่า
เพจเรารักพระสมุทรครับเป็นเพจที่มีผู้ติดตามเป็นหมื่นเป็นแสนเลยในตอนนี้นะครับต้องยอมรับว่าเพจนี้โตไวแบบก้าวกระโดดเราชาวพระสมุทรเจดีย์ก็ต้องขอขอบคุณคุณครูนะที่ แนะนำแล้วก็
สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสมุทรปราการด้วยเช่นกัน
เพจของเทศบาลตำบลพระสมุทรเจดีย์ท่านที่มาเที่ยวชมงานในวันนี้ก็ไป เยี่ยมชมเพจรับทราบความก้าวหน้า
ฝากไว้มันเป็นเรื่องที่ดีนะคะเพราะว่าทำให้เราไม่พลาดการติดตามข้อมูลข่าวสารโดยตรงจากหน่วยงานนั้นๆ
ใช้คำว่าข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องนะครับเพราะเป็นการที่เจ้าตัวของหน่วยงานนั้นๆได้ลงข้อมูลของตัวเองนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะหลายเรื่องราวนะคะที่ ประชาชนร้องเรียนแต่ว่าไม่ถูกจุดที่ถูกทางนะคะมันก็เหมือนกับว่าเราทำของหายที่ฝั่งพระสมุทรเจดีย์แต่เราไปแจ้งในสมุทรปราการมันจะขึ้นเยอะมากนะคะเราอยากให้ทุกท่านเนี่ยติดตามเพจที่มีความสร้างสรรค์นะคะ
สวัสดีครับ เจดีย์เนี่ยเรามีข้อมูลข่าวสารการที่เขาแจ้งเราเนี่ยเราไม่เราน้อมรับคำถามของข่าวนั้นมา ร้อนแต่สดใสนะครับร้อนแต่สดใสนะครับก็ไม่เปียกฝนอย่าง แต่ความ ความหล่อครับยังคงเหมือนเดิมนะถึงแม้เหงื่อ
หางแถว รอบแรกนะครับนี่ คนเยอะเหมือนกันครับ นะ ได้หนึ่งรอบ นี่หางแถวรอบที่หนึ่ง รอบที่สองครับ รอบนี้รอบที่สอง
ส่วนท่านแรกนะครับรู้ตัวเป็นรองผู้ว่าไม่รู้ว่าถ้าสมสามรอบนี่เป็นท่านทันทีนะครับ
ท่านบอกว่าขอไปเป็นผู้ว่าก่อน ท่านบอกว่ารอเดี๋ยวท่านไม่ ท่านกลัวว่าท่านจะได้ เป็นลมยาวนะคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เราเป็นห่วงว่าร่างกายเรามันไม่แข็งแรงเหมือนเดิมแล้วเนาะ
ใช่ครับแต่ด้วยโรคภัยไข้เจ็บนะครับสภาวะสิ่งแวดล้อมภายนอกเราก็มี อ่าด้วยหลายๆอย่างก็หลายๆคนคาดว่าประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็ ติดติดโควิดกันมาฉะนั้นการทำงานของปอดเนี่ยก็จะมีการทำงานที่ไม่เต็มร้อยนะครับก็ต้องระวังในเรื่องของการเสียเหงื่อเสียน้ำเนาะ
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าเอาจริงๆนะคะตามความรู้สึกของเป้เองเนี่ยรู้สึกว่า ช่วงที่เคยติดโควิดมานะคะก็จะมีการทำงานของปอดไม่ได้เหมือนเดิมอาจารย์บอกและที่สำคัญตอนที่เราหายอะค่ะ ค่อนข้างที่จะเร็วของการเป็นโควิดเขาจะมีวิธีการฟื้นฟูปอดแต่พอหลังๆเนี่ยเราไม่เห็นใครค่อนข้างที่ติดเท่าไหร่
ใช่ก็รักษาหายแล้วก็กลับไปใช้ชีวิตปกติ
กลับไปใช้ชีวิตแบบปกติเลยโดยที่ไม่ได้ฟื้นฟูปอดกลับมา
ไม่ไม่ได้วอร์มไม่ได้วอร์มร่างกาย
เพราะฉะนั้นไม่เป็นไร
จะบอก คนไม่ติดแล้วคนโชคดีมากแม่
ทำไมผอรู้ทันแต่ดิฉันพยายามค่ะดิฉันพยายามจะสวมแมสตลอดเวลา
มาแล้วครับรอบที่สองครับ
รอบสองค่ะรอบสองค่ะ ท่านผู้ว่าคะท่านหัวหน้าศาลทุกท่านค่ะท่านรองผู้ว่าค่ะและทุกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนี้ค่ะเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับน้องๆเด็กเยาวชนค่ะ ส่งกำลังใจค่ะน้องๆที่เหนื่อยตัวไม่ได้นะคะเดี๋ยวเสียงกลองเสียงอะไรหายไปยุ่งเลย
แล้วก็เสื้อผ้าสวยๆให้เป็นจากร้านเปาเปา ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านธนาการก็มีชุดเช่าชุดแต่งงานที่วางงานที่ต่างๆก็ไปใช้บริการกันได้ที่เปาเปาสตูดิโอครับ
รอบหน้าค่ะเป้จะขอใช้บริการเปาเปาสตูดิโอแบบราคาเป็นมิตรได้ไหมคะ
เป็นมาก เข้าไปเลือกได้จำนวนมากมายสำหรับไฟบุฟเฟ่ที่เขาสวยมากนะครับทางเทศบาลก็ได้รับความร่วมมือจากกองเป็นอย่างดีโดยตลอด
ถ้าเราถ้ามันขาดไม่ได้เราจะมีให้เลือกเยอะ
สู้ๆครับแม่ๆนะครับแม่ๆนะครับแอบเห็นท่านประธานสภาท่านวัฒนาพึ่งชื่นนะครับ ประธานสภา
อ้าวปรบมือดังๆต้อนรับท่านผู้การค่ะท่านผู้การวิชิตและภรรยาค่ะออกมาแล้วนะคะ
โอ้โห
และท่านอรัญญาสุวรรณบุตรค่ะกลับออกมาแล้วค่ะ ท่านนะคะขอขอขอเอ่อผ้าเช็ดพื้นหน่อยค่ะเมื่อกี้ท่านวิชิตถอดหมวกค่ะน้ำไหลโจกออกมาจากหมวกท่านวิชิตนะคะ ท่านบอกเดี๋ยวไอ้เป้กลับไปโดนกินแน่ นะคะท่านเห็นหนูแต่หนูยังเป็นพนักงานนี่ค่ะคุณแม่ค่ะคุณแม่
โอ้ อ๋อท่านท่าน คุณแม่อายุไม่อยากจะบอกอายุเดี๋ยวท่านด่า
ท่านวัฒนาพึ่งชื่นค่ะปรบมือท่านประธานสภาหน่อยจ้า
อันนี้อยากจะบอกว่าเลขเจ็ดไปแล้วครับ
รอบที่สามครับ รอบนี้ รอบที่สาม รอบสุดท้าย
มีเขาก็อยู่อีกที่นึงเราอยู่คนละฝั่ง
โดย
ไม่ได้ไป แต่อย่างที่บอกพอ เราเราไม่ได้ไปแต่เราก็ได้ดูความเข้มแข็งและก็ประเพณีที่สวยงามของประการก็รู้ คนก็เขามา เราไปรูป แล้วก็ทำการโยนบัวลงไป
ใช่ค่ะในตอนที่คณะผู้บริหารนะคะต่างๆก็จะมีการแลกเปลี่ยนเนี่ยเรามีการโยนข้าวต้มมัดให้ด้วย
ครับโยนด้วยลูกโยน
ลูกโยนลูกโยน
อ้าว
อันนั้นอันตรายเพราะว่าเวลาโยนแล้วตกน้ำเดี๋ยวมันทานไม่ได้
ใช่
มีการห่อให้เรียบร้อยเลยตกน้ำไปยังเก็บมากินได้
แล้วก็ใส่ ใส่ถุงด้วย
ค่ะ
เอาขอเสียงปรบมือให้กับวงโยรอบที่สามครับ
เราก็โม้กันไปโม้กันมาเผลอแป๊บเดียวรอบที่สามก็มาแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะดูว่าผู้บริหารท่านใดยังอยู่ในรอบที่สามบ้าง
ผู้บริหารท่านใดนะคะท่านใดยังไม่มานั่งก็คือยังอยู่ในข้างในแน่ๆนะคะ
ที่แอบดูอยู่ตอนนี้คือนางบัวของเราอยู่ครบหรือเปล่านะฮะ
ตอนแรกเดินตรงอยู่นะคะแม่แม่เดินตรงสักพักแม่แม่เริ่มหมุนแยบแล้ว
เริ่มไม่ยิ้มนะครับเริ่มไม่ยิ้มนะฮะ
แม่แม่โบกมือหน่อยจ้า
แม่แม่บอกมือหน่อยครับ
นี่ปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนางบัวของเราหน่อย